เดี๋ยววันนี้เราจะมาโหลดโชคหน้านะครับ ลูกค้าบอกว่าขอโหลดสัก2นิ้ว ถ้า2นิ้วเนี่ยระยะมันจะเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวเวลาที่ตกหลุมนะ โชคตัวนี้มันจะไปกระแทกแผงคอนะครับทำให้แผงคอคดได้นะครับ เราก็จะโหลดแค่ประมาณนิ้วครึ่งพอ นิ้วครึ่งนี่มันจะอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ ถ้า2นิ้วนี่อยู่ประมาณนี้นะครับ เวลากระแทกใส่หลุมนี่ตกหลุมนี่มันจะกระแทกทำให้แผงคอเราคดนะครับ หรือว่าโชคเราเสียได้นะครับ โหลดเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะโหลดอยู่ประมาณนิ้วครึ่งพอนะครับ ของคันนี้รถมันสูงนะครับ แต่ว่าคนขับเนี่ยตัวเล็กนะครับ ขาไม่ถึง นะครับ ก็จะโหลด โชคหน้าแล้วก็โชคหลัง แล้วก็จะเปลี่ยนล้อนะครับ เป็นล้อเล็กนะครับ ล้อเล็กลงมันก็จะช่วยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาโหลดโชคหน้านะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ ถ้าเราเจียแต่งแบบนี้มันจะเข้าง่ายนะครับ มันจะเข้าง่าย มันให้มันมีระยะฟรีนิดนึงนะครับ เวลาที่เราสอดโชคเข้าไปมันจะมีระยะฟรี นิดนึงนะครับ นี่แบบนี้ ถ้ามันฟิตพอดีเกินเนี่ย มันจะถอดประกอบยากนะครับ มันจะใส่ยากนะครับ และประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ฝาครอบลงไป ใส่ฝาครอบไปก่อนนะครับ ใส่ฝาครอบก่อนแล้วค่อยใส่โชคนะครับ ถ้าเราใส่โชคเสร็จแล้วมันจะใส่ฝาครอบไม่ได้ ใส่ฝาครอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาโช้คใส่ ทีนี้แกนโช้คเนี่ยเราต้อง mark ตำแหน่งนะครับเราอยากได้ ขนาดไหน นะครับเราก็ mark ไว้นะครับแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยให้เรา mark ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ด้วยอันนี้คือด้านหน้านะครับ ให้เรา mark ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ mark ตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ mark ลักษณะแบบนี้นะครับให้มันอยู่ตรงขีดนี้นะครับอย่าเวลาที่เราประกอบเนี่ยเราพยายามให้มันอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนะครับ เราอย่าให้มันเบี้ยวแบบนี้นะครับถ้าเบี้ยวแบบนี้บางทีกรณีที่โช้คมันคดเนี่ยเวลาที่เราประกอบเข้าไปเนี่ยไอ้โช้คมันจะบิดนะครับมันจะไม่เข้ารูปเดิมของมันนะครับมันจะขี่แล้วมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าบิดหน้ามันจะบิดนะครับให้เรา ตั้งตรงนี้ให้ตรงนะครับ ตอนที่เราถอดหรือว่าประกอบเนี่ยเราต้องใส่ mark ให้มันตรงนะครับนี่ mark ตรงนี้ แล้วก็ทำขึ้นมานะครับให้มันตรงกับรอยเดิม อย่าให้มันเบี้ยวนะครับถ้าเบี้ยวปุ๊บเนี่ยเวลาขี่ปุ๊บเนี่ยเวลามันจะกินซ้ายกินขวานะครับเพราะว่าโช้คแต่ละอันเนี่ยมันจะไม่เท่ากันบางทีมันจะคดบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราต้อง ตั้งให้ตรงนะครับ mark ให้ตรงเราก็ใส่ตาม mark เดิมของมันไป ทีนี้เราก็ใส่โช้คนะครับผมก็จะใส่ไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับนี่ mark ตรงนี้ให้ตรง แล้วก็เราอยากได้ประมาณไหนเราก็ขีดเอานะครับผมขีดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สอดโช้คเข้าไป กรณีเราโหลดโช้คเนี่ยมันใส่น็อตได้แค่ตัวเดียวนะครับใส่ได้ตัวล่างตัวบนใส่ไม่ได้นะครับ ตัวบนเนี่ยมันจะติดกับแกนโช้คก็ใส่แค่ตัวเดียว นะครับใส่น็อตได้แค่ตัวเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเราโหลดโช้คนะครับ อีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันติดแกนโช้คอยู่ อันนี้เราก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ ไม่ได้โหลดเยอะนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเบรกนะครับ เบรกหน้าเนี่ย โช้คเนี่ยมันจะกระแทกแผงคอดังตึ้ง นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับรถที่โหลดโช้คหน้านะครับ ก็มันก็จะมีโช้คเนี่ยเข้าไปกระแทกแผงคอดังเป็นเรื่องปกตินะครับ